ช่วง แวดวงช่าง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมรายการชอช่างรอบรู้นะครับกับผมมนตรีสุขรอบนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่องของอุปกรณ์ขายดีของไทยแซทที่พูดถึงเรื่องอุปกรณ์ตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นช่องทาง ทำมาหากินกับเพื่อนช่างเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้มีพิธีกรรับเชิญอีกท่านนะครับมาครั้งนี้สำหรับปีนี้น่าจะเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ อขอต้อนรับท่านอาจารย์พิสูจน์ตันติมาลาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับผมอาจารย์เรื่องของ อุปกรณ์ที่ตั้งอยู่ที่หน้าโต๊ะเราตอนนี้เนี่ยสองตัว
ครับ ครับ
มันเป็นสินค้าที่ขายดี
ฮอตฮิตเลยอาจารย์
ฮอตฮิตเลยจากการที่ผมดีไซน์และออกแบบไอตัวสามร้อยหกสิบองศาก่อน
อ่า ครับ
นะครับดีไซน์ออกแบบไปเนี่ยปรากฏว่าคนแชร์ไปเยอะมาก
ครับ
อาจารย์ทำไมไม่คิดทำไมไม่ทำมาตั้งแต่เมื่อนานมาแล้ว
ครับ
ทำไมเพิ่งคิดตอนนี้
ครับ
คำตอบเดิมก็คือมีเวลาว่างอาจารย์
ฮะ
ก็เลยมานั่งดีไซน์ออกแบบซึ่งมันเป็นวิธีคิดที่ผมนั่งดีไซน์วาดด้วยโปรแกรมสามมิติ
ครับ
ฉะนั้นก็เลยจะทำให้มองเห็นสัดส่วนอะไรต่างๆการประกอบถอดออกถอดเข้า
ครับ ทุกมุม
ติดขัดตรงไหนทุกมุมนะครับพอไปผลิตแล้วก็มาแก้ไขเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับก็จบเรียบร้อยนะครับอาจารย์ ฝากแนะนำเรื่องของขา ตั้งสามร้อยหกสิบองศาก่อนทำไมถึงเป็นสามร้อยหกสิบองศาปัญหาที่เกิดขึ้นอาจารย์ลองคุยปัญหาที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาก่อนสิ
เอาเอาตัวผมเลยนะ
เอาตัวอาจารย์เลย
เอาสมัยก่อนมาทำหน้าที่นี้นะ
อ่าใช่ครับขอขออนุญาตเอาสมัยก่อนเลย
นะครับ เอาอย่างนี้ท่านผู้ชมเดิมนั้นน่ะผมเนี่ยหากินเป็นช่างติดตั้งด้วยนะ โดยใช้ เอ่อเวลาว่าง ท่านรู้ไหม เดือนหนึ่งผมติดเท่าไหร่ เอาเป็นสัปดาห์แล้วกัน
ครับ
ผมมาซื้อจานที่เนี่ย
เวลาว่างครับเอาเฉพาะเวลาว่าง
อ่าผมมาซื้อจานที่ไทยแซทในสมัยนั้นน่ะ ผมมาซื้อห้าใบ สัปดาห์หนึ่งนะห้าใบ มาในสัปดาห์เดียวกันก็ซื้ออีกห้าใบก็สิบใบงั้นสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันเนี่ยท่านทราบไหมผมติดทั้งหมดสิบใบ ไม่มีปัญหาการติดตั้ง
เยอะเลยนะครับ อืม
แต่มีปัญหาครับ วันอาทิตย์นะท่านเวลาไปติดตั้งวันอาทิตย์เนี่ยถือว่าเป็นวันที่ต้องติดให้ได้สักสองใบวันอาทิตย์เนี่ย
ครับ
อ่า หรือบางทีค่ำหน่อยแถมหนึ่งสามใบนะอาจารย์
ครับ
ผมติดสามที่นะ
อืม
ในหมู่บ้านเดียวกันผมติดสามใบเลย
อืม
นะวันอาทิตย์
ถ้ามีเวลาไปดูสถานที่หน้าหน้างานก่อนเนี่ยการติดตั้งก็จะง่ายขึ้นเนาะ
อ่าถ้าไปดูสักวันพุธเนี่ยเรามาวางแผน
ครับ
สั่งเอ่อทำขาขึ้นมาพิเศษ
นะเชื่อมเหล็ก
เชื่อมเหล็ก
สำหรับติดมุมนู้นมุมนี้มุมนั้น
ครับไปที่ร้านท่อไอเสียร้านประตูเหล็กดัด
ครับ
ไม่มีปัญหา
ครับ
งานผมไม่เคยมีปัญหา
อ่าเพราะเราเตรียมการ
ครับ
ครับ
ไปติดตั้งวันอาทิตย์ ปรากฏว่าออกจากบ้านเนี่ยผมพยายามเลยนะขับรถไปถึงหมู่บ้านเนี่ยที่จะติดเนี่ยดูซ้ายดูขวาแล้ว ร้านประตูเหล็กดัดก็ปิดร้านท่อไอเสียก็ปิด
อืม ปัญหาเลย
ขาที่ให้ก็คือขามาตรฐานจะทำอะไรได้
ใช่ครับ ครับ
ผมเนี่ยนะไม่ชอบเลยการเชื่อม
ครับ
ต้องซื้อเครื่องเชื่อมมาเอง
อืม
ซื้อเครื่องเชื่อมมาก็ใช้ได้ใช่ไหมอาจารย์
ครับใช้ได้
ไม่ได้ครับต้องมีเครื่องตัดอีก
อ๋อมีเครื่องใช่ใช่ใช่
ฮะต้องใส่ไปเต็มรถเลยทั้งเครื่องตัดเครื่องเชื่อม
อ่ารถเก๋งซะด้วย
ฮะรถเก๋งก็ไอ้คันนี้แหละสีดำนี่แหละ
<laughs> ครับอ่าครับครับ
ครับ ปัญหามาก
อืม
ช่างครับถ้าท่านได้ตัวนี้จบเลย
<laughs>
ทุกมิติทุกด้านทุกมุมทุกเหลี่ยม
ครับ
คว่ำหงายซ้ายขวาบนล่างติดได้หมด
ครับคือตอนแรกอาจารย์เรื่องของเรื่องเนี่ยปัญหาเกิดจากที่โรงงานก่อน
ครับ
ก่อนนะอาจารย์ อ่าลูกค้าสั่งอ่างอ ยาว
อ๋อขางอ
หนึ่งเมตร
อ่ายาวไปละ
งอยี่สิบ
ยี่สิบ นี่มัน
รวมเป็นเมตรยี่สิบ
อ่ารวมเป็นแค่ยี่สิบ
อ่า อ่าเชื่อมมา
อ่า
เรียบร้อย อาจารย์ลูกค้าอยากได้แปะซ้าย แปะด้านข้างซ้าย
อ่าแปะสายเอาทำแปะซ้ายให้ละ
ก็เชื่อมแปะซ้าย
ครับอีกแบบหนึ่ง
อ่าอาจารย์ลูกค้าต้องการความความยาวความสั้นแค่นี้
เอากลับมาเชื่อมให้
อ่า
อ่า
อาจารย์ต้องการแปะขวาอีก
อ่า แปะซ้ายแปะขวาแล้ว
คือแปะซ้ายแปะขวาแปะหลังทำได้แค่นั้นแหละ
อ่า
ทำมากกว่านั้นไม่ได้ละ
อ่า
แล้วก็มีมากรุ่นก็คือว่าขอแบบงอเก้าสิบครึ่งหนึ่งครึ่งครึ่ง
อ่า
ต้องผลิตเยอะแยะหลากรุ่นเลย
อ๋อ อ่า
กลายเป็นปัญหา
ครับ
ผมก็มานั่งคิดเอ๊ะถ้ามันมีอุปกรณ์เอามี ขาเหล็กผสมสักตัวหนึ่ง
ครับ
เอามาจับยึดกับ เสา ขนาดที่ลูกค้าต้องการ
ครับ
ผมว่าช่างน่าจะต้องมีประจำรถติดไว้
อ่า
เวลาใช้งานตัดเต็มที่นะมีเลื่อยตัดเหล็กสักอันหนึ่งก็ยังดี ตัด
ครับ
ตามความต้องการแล้วก็ใส่
อ่า อาจารย์เรียกว่าตัดแล้วมาเสียบเลยนะ
ตัดแล้วก็เสียบเลยล็อกเลย
อ่าอ่า
อ่านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจาก ที่โรงงานผลิต
ครับ
ฉะนั้นเมื่อได้ขาตั้งตัวนี้มาเนี่ยตอบโจทย์ทุกอย่าง นะครับขาบิดซ้ายบิดขวางอบนล่างอะไรตัดได้หมดและ
อ่า
มิหนำซ้ำ ทำได้มากกว่าเกินกว่าสามร้อยหกสิบองศา นะครับเอาเอาง่ายๆเลยนะตั้งแบบปกติอย่างที่ตั้งอยู่ตอนนี้
อ่าตั้งแบบปกติครับ
นะครับตั้งบนแปะหลังได้
ครับ
แปะล่างได้
ครับ
นี่ปกตินะครับ
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าไปแปะซ้ายก็พลิกมาแปะซ้ายอย่างนี้
ครับ
ก็แปะซ้ายได้
อ่า
อ่าติดด้านหลังได้แปะขวา
ครับ ก็พลิกอีกด้านหนึ่ง
พลิกอีกด้านหนึ่งแปะหลังได้แปะหน้าได้ แล้วถ้าเกิดว่า พื้นที่เอียงอ่ะ ก็ตั้งตามเอียงแล้วก็ตั้งเสาแล้วก็ดึงเสาขึ้นมาให้ตรงได้เดี๋ยวให้ทำภาพให้ดูนี่คือหลากหลายมุมหรือแม้กระทั่งติดจาก ใต้ฝ้าใต้พื้นปูนด้านล่างขึ้นมาล็อก แล้วก็ยื่นออกไปก็ยังได้
ก็ยังได้ อ่ามิตินี้
ไม่เคยมีแล้วมุมที่ว่าเอียงๆก็ไม่เคยมี
ไม่เคยมี อ่า
นะครับแล้วก็อันเดียวอเนกประสงค์
อืม
มีคนถามว่าเอ๊ะเราจะเอาอยู่ไหม เวลาติดตั้งเสร็จอะไรเสร็จล็อก
ผมเห็นมีน็อตอยู่
นี่ครับอาจารย์เนี่ยน็อตเกลียวปล่อย
นี่ฮะ ฮะ
น็อตเกลียวปล่อยก็คือเป็นน็อตบล็อกเบอร์แปด
ฮะ
ใส่ดอกสว่านมีรูให้สองรู
ยิงแค่ ฮะยิงให้ทะลุ
เมื่อตั้งขาเสาเรียบร้อยแล้วก็ยิงล็อกเลย
ครับ
แล้วอีกอันหนึ่งนะครับอาจารย์ ไปแปะด้านหลังเนี่ย
ครับ
อาจารย์ไม่ต้องสนใจแล้วอาจารย์จะแปะตรงหรือแปะเบี้ยว
ฮะ
ด้านหลังเนี่ย
ครับ
จะแปะเอียงแปะยังไงก็แล้วแต่อาจารย์
ฮะ
สมมติถ้าเกิดว่าลูกน้องให้เจาะมันอาจเดินเกิดเกิดว่า อ่าเอียงไปนิดนึง
ครับ
เสร็จแล้วปรากฏว่าเพราะถ้าเป็นเสาปกติเนี่ยเสาเอียงเลยนะ
ครับใช่
ไม่สวยนะอาจารย์
ไม่ไม่ใช้ไม่ได้ด้วยอาจารย์
เออมันดูมันไม่ดูไม่สวยเออ
โอ้โหปรับกันยุ่งเลยอ่ะต้องเซียนปรับแล้ว
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นขาเนี่ยเอียงสักนิดหนึ่งก็ดึงขาเนี่ยให้ตรง
ฮะ
แล้วค่อยยึดน็อตแล้วก็ยิงด้วยน็อตเกลียวปล่อย
ล็อกเป็นตัวล็อกไป
ซึ่งเป็นน็อตมีหัวสว่านในตัวไม่ต้องเจาะนำ
ครับมีหัวสว่านในตัวเลย
ครับไม่ต้องเจาะนำนะอาจารย์
ฮะ ครับ
ใส่บล็อกเบอร์แปดซื้อบล็อกเบอร์แปดเพิ่มอีกอันหนึ่ง
อัดเลย
ยิงกึ๊
มันจะก็มันจะอ่ามันจะเจาะทะลุเข้าไปเอง
กมันจะเจาะ เจาะเหล็กให้ก่อนพอเจาะเสร็จปุ๊บมันก็ทะลุที่ท่อด้วย
ครับ
ล็อกกึกกึกกึกอยู่เลยครับอาจารย์
ครับ
แน่นปึ๊ก ฉะนั้น ตัวนี้เนี่ยแก้ปัญหาได้แบบ หลากหลายเลย
เอ๊ะอาจารย์ผมดูแล้วนะเอาไปใช้พวกช่างกล้องได้ด้วยนะ
อ่าใช่ครับ
อ่า
ใช้กับกล้องวงจรปิดหรือจะเอาไปใช้
อ่าเพราะชอบกล้องบางทีไอ้กล้องที่มีบล็อกภายนอกอ่ะ
ครับ
มันตัวใหญ่หน่อย
อ่า
อ่าใช้ได้เลย
บางทีเขาอาจจะอยากได้ขาที่จะเอาไปใช้แบบพิเศษหน่อย
ครับครับ
ก็สามารถที่จะใช้ขาตัวนี้ไปตั้งกล้องได้
ครับ
แล้วก็มีจุกปิดกันน้ำให้ด้วยนะที่ท่อ เป็นโลโก้ไทยแซท
อ๋อฮะ อ๋อครับ
แล้วก็พลาสติกอย่างดีกันแดดกันอะไรด้วยนะครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่ผมดีไซน์แล้วก็ออกแบบ
ครับ
นะครับ แล้วก็เหล็กที่ใช้นี่หนามาก นะครับตัวที่หนึ่งนี่เขาเรียกว่าขาตั้งอเนกประสงค์แบบสามร้อยหกสิบองศา
ครับ ครับ
นะครับซื้อเป็นชุดหรือซื้อเฉพาะขาแยกก็ได้ช่วยทำให้สะดวกในการที่จะไปติดตั้ง
อ๋อ
และก็การใช้งานในหน้าหน้างานอย่างที่อาจารย์บอกว่าจะต้องไปดูสถานที่ไปดูพื้นที่การติดตั้งก่อน
อ๋อ ฮะฮะเสียเวลาท่านไปดูอ่ะ
อันนี้อันนี้ถ้าจะไม่จำเป็นเลย
ครับ
ไปถึงหน้างานปุ๊บดูมุมที่เหมาะสม นะครับติดตั้งได้เกือบทุกรูปแบบ ปัญหาการติดตั้งแบบน้อยลงแทบจะบอกว่า บอกติดไม่ได้เนี่ยน้อยมาก
ครับ
ขอให้ลูกค้าต้องการก็ติดได้ละ
ครับ
ฉะนั้นช่างที่ติดตั้งก็ต้องเป็นด้วยนิดหน่อยนะครับครับ
อ่า อาจารย์อันนี้ในการสั่งซื้อเนี่ยสมมุติว่าปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ช่างซื้อจานหนึ่งชุดเนี่ย
ครับ
ไม่เอาขามาตรฐานเนี่ยเอาขาชุดนี้บอกที่ร้านได้ไหม
ได้ บอกที่ร้านได้เลยครับบอกเอาขาแบบอเนกประสงค์บอกที่ร้านได้เลยถ้าหากว่าร้านเขายังไม่มีแจ้งเขาบอกว่าทางบริษัทมีขายแล้ว
อ๋อ ครับ
แล้วก็ทางบริษัทมีจัดเป็นเซตแบบเทิร์นชุดได้แล้ว
อ๋อฮะ
นะครับส่วน ร้านค้าไหนที่ต้องการก็ติดต่อเข้ามาสอบถามเข้ามานะครับอาจจะยังไม่ทราบ
ครับ ดังนั้น ชุดนี้ก็ต่อไปก็เป็นชุดมาตรฐานละ
เป็นชุดมาตรฐานของไทยแซท
ฮะ ซึ่งใช้ได้อเนกประสงค์
อเนกประสงค์
นะครับไม่ต้องเอา ไอ้ <coughs> เครื่องตัดกับตู้เชื่อมไป
อ่าไม่ต้องละ
นะไม่ต้องใส่หลังรถไปแล้ว
ใช่ครับเตรียมแค่ขานี้เผื่อไว้เผื่อไว้สักขาสองขา
นะครับ ครับ ครับ
นะครับติดรถไว้
ครับ
เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินปุ๊บจำเป็นต้องใช้ก็ขานี้ก็คือคำตอบ
ครับ ครับ
นะครับอ่านี่คือตัวที่หนึ่ง
ครับ
ต่อมาครับอีกตัวหนึ่งที่ขายดีตอนนี้แค่คอจานเนี่ยแหละครับ
ฮะ
เพื่อนช่างเขาเรียกอะไรนะ
เอ่อซื้อเอาเปลี่ยนคอจานไทยแซทอย่างหนา เอ้ยมันไทยแซทมันยัง
คอจานไทยแซทอย่างหนาอ้าวคอจานไทยแซทมีบางด้วยเหรอ
ฮะ เอ๊ะเออผมก็ถามเขาเฮ้ยเอ๊ะมันมีบางด้วยเหรอ
ครับ ครับ
เออเออช่างช่างมีมันมีรุ่นบางด้วยเหรอ
ครับ
ไม่มีหรอกอาจารย์มันก็มันก็อย่างหนา
อ่า
เออก็บอกเขาไปว่าเพราะไทยแซทมันหนา
ครับ
อ๋อผมก็นึกว่า
เฉพาะคอจานเนี่ยก็ของไทยแซทก็ขาย
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ขายทั้งทั้งใบจานนะขายแค่คอจานลูกค้าถามว่าเฮ้ยแล้วจะไปซื้อทำอะไรเพื่อนช่างถาม
อ่า
อาจารย์ครับ ถ้าเห็นในเฟซเห็นที่เพื่อนช่างโพสต์กันตอนนี้เนี่ย มันมีจานที่ติดตั้งมานาน ตัวจานยังคงใช้ได้อยู่
อ่า
นะครับลูกค้าก็ไม่อยาก
ตัวจานนี่ก็คือใบจาน
ใบจาน
นะเป็นอลูมิเนียม
อ่า
นะ
ลูกค้ายังไม่อยากเปลี่ยน
ครับ
ฉะนั้นก็จะเปลี่ยนแค่คอจานได้ไหม นี่แหละครับตัวทำเงินเลย
อาจารย์นี่แถวพื้นที่ภาคใต้ชายทะเลอะไรไหม
อ่าภาคใต้ชายทะเลอ่าภาคไหนก็ได้อยู่ใกล้ชายทะเลอะไรเงี้ยหรือบางที่ที่มีอาการที่คอจานผุแล้ว
อืม อ่าคอจานผู
ใช้ได้กับเกือบทุกยี่ห้อเลย
ครับ
ยกเว้นยกเว้นนะของ Dyna ไดนาแซท
อ่า
เพราะ ไดนาแซท เขาใช้ก้านอลูมิเนียม วิธีการวางก้านที่
คนแปลกไป
ไม่เหมือน
อ่า
ไม่เหมือนของแบรนด์อื่นเขา
ครับ
ส่วนแบรนด์อื่นๆนี่เหมือนกันเกือบทั้งหมด
ครับ
นะครับฉะนั้นก็คือสามารถที่จะใช้คอจานตัวนี้แทนได้เลย
ครับ
ครับ
เอ่อ
ประกอบสำเร็จเรียบร้อยครับอาจารย์
ตามนี้เลย
ใช้น็อตเบอร์สิบเจ็ดทุกตัว ฉะนั้นแข็งแรงแน่นอนนะครับแล้วก็แถมน็อตให้นะครับมีน็อตประกอบหน้าจานให้ด้วย
ว่า อ่า อ่า
และ นะครับอาจารย์มี น็อตเกลียวปล่อยแบบยิงกันคลายได้ด้วย
ครับ
น็อตเกลียวปล่อยอาการเดิมเลยบล็อกเบอร์แปด
คือหมายความว่าไออาการที่จานหมุนนี่ไม่ต้องหมุนน่ะล็อกเลย
อ่าเดินลมโดนอะไรเงี้ยสำหรับไทยแซทอาการนี้ไม่มีแน่นอน
ครับไม่มีแล้ว ครับ
ยิง เอาบล็อกเบอร์แปดใส่แล้วก็ยิงล็อกเลย
ครับ
ยกจากด้านด้านหลังก็ได้ ล็อกจากด้านหน้าก็ได้มีให้ล็อกสอง
อ่า
สองจุดแล้วแต่จะเลือกล็อก
อ่า อ่า
ฉะนั้นอาการที่ว่าจานจะพลิกหมุนอะไรเงี้ยจะไม่มีเลย
อ่า
นะครับ
อาจารย์ผมเห็นอยู่อันหนึ่งตรงนี้
ครับอ่า
ไม่มีไม่มีเกลียว
ไม่มีเกลียวครับ
อ่ามีเกลียวเฉพาะตรงปลาย
ใช่ครับ
นะครับ
คือทำมาเพื่อที่จะ เอ่อจะตำแหน่งตรงนี้นะครับเอ่อทำมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาสำหรับช่างบางคนเนี่ย
อาจารย์
คืออยากให้มันอยู่
โอ้โหมีแรงเท่าไหร่อาจหมดเลย
ฉะนั้นก็ไขจะจนแบบบู้เลยบี้ลงไปเลยซึ่งพอมันบี้ไปขนาดนั้นเนี่ย
อ่าอ่า พาราโบลาไม่เสียเลย
ความแข็งแรง
ครับ
ของของแผ่นแผ่นวงกลมจานตรงเนี้ย
ครับ
มันก็ลดลงด้วยนะครับฉะนั้นไขแค่สุดเกลียวนี่ก็อยู่ละพอละ
ครับ อ่าอ่า
มันก็ตึงพอดีแล้ว
อ่า
นะครับแล้วก็น็อตเบอร์
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เกมแล้ว
แก้ปัญหา
ครับ
แล้วก็เหล็กทุกตัวหนาหมด
อ่า
นะครับเหล็กหนา
อ๋ออาจารย์เรื่องเหล็กหนาอาจารย์ไม่ต้องพูดแล้วเพราะเขาเขาบอกไว้แล้ว
เออใช่เพราะว่าลูกค้าก็บอกนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตรงนี้นะครับ
ใครแสบอย่างหนา อ่า
ตรงช่วงจับคอจานอาจารย์ จับเสาเนี่ยกลม
เอ๊ะที่ดีนี้ที่ผมเล่าให้ใครฟังอยู่เรื่อยๆนะ
ครับ
อ่าคืออย่างนี้ท่าน ไอ้เรื่องการจับเนี่ยถ้าจับกลมเนี่ยเหมือนกับท่านจับแขนนะนะเหมือนเนี่ย
ครับ ครับ จับได้สนิท
อ่าจับได้สนิทกว่าที่เป็นบ้างๆเหลี่ยมๆนะครับก็ตามนั้น
ครับ ครับ อ่าแบบกลมก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ตรงด้านข้างเนี่ยเพื่อนช่างก็บอกว่าเอ๊ะใช้ประแจแหวนไม่ได้เราก็แก้ปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วมีตีโปนขึ้นมาเพื่อ แก้ปัญหาเรื่องของการใช้ประแจแหวนไม่ได้อะไรเงี้ย
ฮะ
ก็ใช้ได้ทั้งหมด
คือใช้ประแจตัวเดียว
ใช้ประแจตัวเดียว
ฮะขันเนื่องจากอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราจะทำล็อกไว้ให้
เบอร์สิบเจ็ดตรงนี้ทั้งหมดเลย ครับ
นะครับ
และก็ในเรื่องของการผลิต สังเกตว่าผมจะใช้น็อตชุบรุ้งแบบสีทอง
ครับ
เพราะเท่าที่ผมใช้และทดสอบมาเนี่ย
เจ็ดปี
ความทนทานมันนานกว่า
ที่เห็นช่วงสุดท้ายเนี่ยเจ็ดปียังไม่เป็นไร
ครับมันนานมากนะครับแล้วก็
อ๋อครับครับ
ชิ้นงานทั้งหมดเนี่ย ด้วยการผลิตที่ ผมแลกมาเรื่องของความหนา
ครับ
กับแรงงาน คือหมายความว่าราคาผมไม่ได้สูงแต่ว่าผมใช้วิธีการปั๊มชิ้นงานขึ้นด้วยด้วยเครื่องจักรทั้งหมด
อ่า ครับ
โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้แรงงานเชื่อมเลย
ไม่ต้องเชื่อม ฮะ
เมื่อปั๊มเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเอามาประกอบชิ้นเท่านั้นเองที่ใช้แรงงาน
ครับ
ฉะนั้นงานก็สำเร็จเรียบร้อยก็เลยเอาในส่วนของค่าแรงงานที่ควรจะเสียไปเนี่ยเอามาเป็น
ความหนาของ
เพิ่มความหนาของเหล็ก
ชิ้นงาน
ใช่ครับมาทำให้ทำให้ตัวคอจานของไทยแซทเนี่ย
ครับ ครับ
หนาแข็งแรง
อ่า
และใช้ได้กับหลายยี่ห้อด้วย
ครับ
ที่สำคัญนะครับฉะนั้นตัวนี้เนี่ย ผมว่า
มีเนื้อมีหนัง
ครับก็ช่างก็เอาไปทำก็ดีกว่าลูกค้าจะไปเปลี่ยนจานใหม่ทั้งใบ
อ่า ครับ
นะครับเปลี่ยนเท่านี้ ผมว่าเพื่อนช่างลองเช็คราคาดูแล้วก็ คุ้มค่ากับการทำงานแน่นอน
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่ผมเอามานำเสนอแล้วมาพูดคุยมาบอกกับเพื่อนช่างว่า
ครับ
มันเป็นอของขายดีของไทยแซทตัวนี้ขายเยอะมากอาจารย์
ครับเอาไปใช้กับจานได้ทุกยี่เกือบทุกยี่ห้อ
แต่ละร้านเนี่ย สั่งกันว่าเป็นอย่างน้อยสุดเนี่ย ก็หลักเป็นเป็นหลังอะ
ครับ
แล้วก็ถึงหลักหลายร้อย
อ่า
นะครับแต่ละที่บอกเฮ้ยทำไมซื้อไปเยอะจัง เขาบอกไปแก้ปัญหาจากคอจานที่ใช้มานานแล้วมันผุ
ครับ เพราะว่ามีพรรคพวกที่
นั้น
สาย เอ่อชุมพร
ครับ
นะก็
ทางฝั่งใต้นี่เยอะเลยอาจารย์
ฮะเอาไปแก้จานยี่บางยี่ห้อ
ครับ
ครับ
อ่าก็ช่วงนี้ก็สุดท้ายนะครับได้ข่าวทางฝั่งภาคใต้น้ำท่วมเยอะเลยอาจารย์
ครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ มีส่วนไหนช่วงไหนที่เราช่วยเหลือทางเพื่อนๆชาวใต้ได้พวกเราก็จะช่วยกัน
ครับ
นะครับก็มี เดี๋ยวจะมีการเรื่องของรับบริจาคเรื่องอะไรต่างๆพวกเราก็จะช่วยกันเพื่อนๆช่างก็เดี๋ยวเราช่วยกันผ่านทางในส่วนของหน่วยงานรัฐบาล
ครับ
ตามธนาคารที่มีการรับบริจาคเพราะว่าน้ำท่วมโอ้โหถือว่าเป็นความเสียหายที่หนักมากนะครับก็แสดงความเสียใจแล้วก็เห็นใจกับเพื่อนช่างสู้ๆนะครับนะครับอาจารย์ก็ถึงเวลาหมดเวลาพอดี
ฮะ ครับ
นะครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ